เปิดตัวเมียครั้งแรกหลังไม่เคยออกสื่อเลย ไมค์เปิดภรรยาครั้งแรกไม่เคยออกสื่อ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนสำหรับนักร้องลูกทุ่งชายที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์แค่หลับตาฟังเสียงยังรู้ว่าเป็นใคร นักร้องดังยาใจคนจน ไมค์ ภิรมย์พร เปิดบ้านที่กรุงเทพและบริษัทขายน้ำปลาร้าพร้อมทั้งเผยชีวิตติดดินเป็นเกษตรกรที่อุดร เจ้าตัวเผยซื้อที่อุดร 20 กว่าปีที่แล้ว เริ่มซื้อ 20 ไร่ มีตังก็ซื้อเพิ่ม ตอนนี้มีประมาณ 400-500 ไร่ ไม่ร้องเพลงแล้ว เป็นเกษตรกรอย่างเดียว ไมค์กล่าวว่าจริงๆพูดตรงๆจะว่า retire เกษียณเลย นักดนตรีที่ร่วมงานกันตั้งแต่ยุคโควิด ทุกคนไม่มีงาน ขออีกสักฤดูกาลให้เขาได้ตั้งตัว กว่าจะได้เป็นนักร้องทำให้วันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่อุดร ไมค์กล่าวว่าทำสวนทำอะไรไป เป็นวิถีที่ผูกพัน ถามถึงภรรยาไมค์ไม่เคยเห็นเลย ไมค์กล่าวว่าเขาไม่เคยออกสื่อเลย เขาไม่อยากออกสื่อเขาอาย ถามว่าลูกสาวสวย3คนเลย อยากรู้ได้แม่หรือเปล่า ไมค์กล่าวติดตลกว่าได้พ่อได้พ่อ โดยมิวลูกสาวคนเล็กมาร่วมพูดคุยด้วย ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่แคนาดา อีก 2-3 ปีจะจบ พ่อไมค์บอกว่าลูกสาวคนเล็กมีแววเรื่องร้องเพลงเหมือนพ่อ ถามว่าตอนจะเซ็นสัญญาออกอัลบั้มเรามีครอบครัว มีภรรยามีลูก ต้องเหมือนนักร้องสมัยก่อนไหม ต้องห้ามคนรู้ ไมค์ยอมรับว่าก็ต้องปิด ไม่มีใครรู้หรอก ชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรน ก็ต้องทำก็ต้องปิด เขาก็เข้าใจ โอภัชจิราพิธีกรถึงกับลั่นว่า ถึงว่าภรรยาแอบตั้งแต่ตอนนั้น จนตอนนี้เรายังไม่เห็นเลย ไมค์กล่าวว่าคุณแม่เขาขี้อาย ไม่ค่อยออกสื่อ